ในคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกข้อมูลเกี่ยวกับ Skibidi Toilet ตอนที่ 67 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ในฉากแรกนะครับ เราจะได้เห็นว่าคุณดัฟเฟิลบูมหรือว่า Secret Agent นั่นเองนะครับ ซึ่งยืนอยู่ด้านบนแท้งน้ำหรืออะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็มีสีเขียวเปล่งออกมา แต่ว่าอีกไม่กี่วินาทีต่อมาเขาก็ได้หายไปนะครับ และในฉากต่อมานะครับ เราจะเห็นว่า Cameraman ตัวธรรมดาเนี่ยได้วิ่งหนีอะไรสักอย่างอยู่นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นตัวใหญ่มากๆนะครับ มันถึงได้หนี เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าในตอนนี้เนี่ย ฝั่ง Cameraman หรือฝั่งอื่นๆเนี่ยเริ่มเก่งกันขึ้นแล้วนะครับ มีทั้งบาซูก้า มีทั้งปืนที่มันเป็นแบบยิงเลเซอร์นะครับ หรือไม่ก็มีjetpack นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยพวกเขาวิ่งหนีอะไรสักอย่าง และในฉากต่อมานั่นเองนะครับ เราก็จะได้เห็นว่ามีประตูบานหนึ่งอยู่นะครับ ซึ่งเหมือนเป็นบังเกอร์อะไรสักอย่าง แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้อยู่ดีนะครับ แต่ที่เห็นในภาพเนี่ยคือผมไม่ได้ปรับภาพให้ชัดนะครับ ก็เลยไม่เห็น แต่ว่าก็เป็นไปได้นะครับที่ G-Man Skibidi Toilet 4.0 เนี่ยอาจจะอยู่ในนั้นก็เป็นได้นะครับ และในฉากต่อมาอีกนั่นเองนะครับ เราก็จะได้เห็นว่ามีปืนอะไรบางอย่างที่เป็นเหมือนสารเคมีนะครับ หรือกรดนั่นเอง ซึ่งมันได้ถูกยิงใส่ Large Cameraman นะครับทำให้ Large Cameraman ตัวนั้นเนี่ยถึงกับสลายไปเลยนะครับ แบบสลายจริง ๆ นะครับ แบบละลายเลย แล้วในฉากนี้นะครับเราก็จะได้พบกับตัวมาเฟีย Skibidi Toilet นะครับ ซึ่งมาตั้งแต่ช่วงแรกเลยของจักรวาล Skibidi นะครับ แต่ในการมาครั้งนี้ของเจ้าตัวนี้เนี่ยได้มีการติดอาวุธเสริมแล้วก็มีทั้งเกราะป้องกันนะครับ ซึ่งในตอนแรกที่ผมดูเนี่ยก็คิดว่าเอ้ยจัดการไม่ได้แน่ๆเลย ในช่วงนี้นะครับผมก็ได้รู้แล้วว่า Upgrade Titan Cameraman นะครับมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็คือการต่อแขน หรือไม่ก็อาจจะต่อทุกส่วนของร่างกายได้เลยด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งตอนแรกที่ผมดูเนี่ยผมก็แปลกใจมากนะครับ และใช่ครับ ตัวนี้เนี่ยโดนจัดการไปได้ง่ายมาก โดยอัปเกรด Titan Speakerman นะครับ แล้วก็ในฉากสุดท้ายนะครับ ก็ได้เจอกับ Scientist Skibidi Toilet นะครับ ซึ่งไอตัวนี้เนี่ยดูท่าแล้วมันเหมือนจะเป็นตัวปลอมนะครับ แล้วก็ใช่ คือตัวนี้เนี่ยมันโผล่มาด้วยหน้าตาที่ดูยิ้มแย้มแบบแปลกๆ เหมือนไม่ใช่ตัวจริงนะครับ นั่นแหละทำให้ผมคิดว่านั่นคือตัวปลอมนะครับ ก็เป็นการจบ EP ที่ 67 part 1 ไปโดยปริยายนะครับ